ขอแนะนำบริษัทมิตรแท้นะครับ บริษัทมิตรแท้คืออะไร ร่วมกับบริษัทมิตรแท้ได้อะไรบ้าง เป็นโอกาสสร้างรายได้ได้อย่างไรนะครับ บริษัทมิตรแท้นะครับ เรามีสำนักงานอยู่ที่บางรักนะครับ เป็นอาคารสำนักงานของเราเองนะครับ ไม่ได้เช่าครับ และเราได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่มีการพัฒนาดีเด่น สอง ปีซ้อนนะครับ จากคปภนะครับ และก็บริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ติดหนึ่งในหกนะครับ จาก ห้าสิบเอ็ด บริษัทประกันภัย ทุนจดทะเบียนสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ล้านนะครับ มีสถานภาพทางด้านการเงินที่มีสภาพคล่องถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ มีเงินกองทุนสำรองที่สูงกว่ากฎหมายกำหนดถึง หกร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเราก็ติดหนึ่งในหกนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลมาถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีนี้แล้วนะครับ นี่การสำรวจนะครับเรื่อง สิบ อันดับบริษัทประกันรถยนต์เงินหนามั่นคงเคลมง่ายนะครับ เราคือบริษัทมิตรแท้ที่ติดหนึ่งในสามเลยทีเดียวนะครับ ร่วมงานวันนี้นะครับ สมัครฟรีไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีประสบการณ์นะครับ เปิดสำนักงานเองได้ขายได้ทุกที่ รายได้ดีไม่ต้องรักษายอดนะครับ เปลี่ยนรายจ่ายมาเป็นรายได้กับมิตรแท้ มาร่วมกับธุรกิจมิตรแท้ครับ ผลประโยชน์ของตัวแทนนะครับ ถ้าสมัครใจปหนึ่งได้ สิบสี่ถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะปสาม สามบวกสองบวกได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ประกันอัคคีภัยได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกันอุบัติเหตุได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะนี่คือตัวอย่างค่าคอมมิชชั่นนะครับ วันนี้ไม่ต้องลงทุนครับถึงไม่ต้องเสี่ยงนะครับ ส่งต่อความสำเร็จให้ทายาทได้ เปิดสำนักงานเองได้ โอกาส เกี่ยวกับประกันรถยนต์นะครับ วันนี้สมัครฟรีนะครับ สนใจก็ลองศึกษาดูนะครับ